ผมซึ่งคณะนี้นะครับของพรรคเพื่อไทยนั้นได้ออกมาเรียกร้องตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะครับให้ลาออกทั้งคณะเนื่องจากใช้อำนาจละเมิดต่อรัฐธรรมนูญอย่างร้ายแรงครับขณะเดียวกันนั้นก็เห็นว่าข้อเสนอของเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้าที่ยกสถานะศาลรัฐธรรมนูญเหนือกว่าองค์กรอื่นนั้นเป็นเผด็จการโดยตุลาการครับ นายคณินบุญสุวรรณคณะทำงานฝ่ายกฎหมายพรรคเพื่อไทยตั้งข้อสังเกตกับกรณีนายบวรศักดิ์อุวรรณโณ เลขาธิการสถาบันพระปกเกล้าเสนอให้ยกสถานะศาลรัฐธรรมนูญอยู่เหนือองค์กรอื่น โดยเฉพาะฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายบริหารเท่ากับเป็นองค์กรเหนือรัฐธรรมนูญ ถือว่าเป็นการสถาปนาอำนาจตุลาการโดยเฉพาะศาลรัฐธรรมนูญให้เป็นรัฐาธิปัตย์เป็นระบอบเผด็จการโดยตุลาการ ความจริงศาลรัฐธรรมนูญชุดปัจจุบันใช้อำนาจเกินกว่าที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้อยู่หลายเรื่อง นายคณินนั้นเห็นว่าฝ่ายตุลาการเป็นหนึ่งในอำนาจอธิปไตยสามฝ่ายของประเทศขณะที่ฝ่ายบริหารและนิติบัญญัติมาจากการเลือกตั้งจึงมีคำถามว่าการที่ศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจเหนือฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติเป็นเรื่องถูกต้องหรือไม่ หากเป็นไปตามที่นายบวรศักดิ์เสนอเท่ากับว่าไม่มีองค์กรใดตรวจสอบและควบคุมการวินิจฉัยแบบสองมาตรฐานของศาลรัฐธรรมนูญได้ นอกจากนี้ยังเห็นว่าสิ่งที่นายบวรศักดิ์เสนอเป็นแนวคิดที่สอดรับกับกลุ่มของม็อบประชาธิปัตย์ที่ต้องการสภาประชาชนโดยมีฝ่ายบริหารและฝ่ายตุลาการมาจากการแต่งตั้งของคณะบุคคลที่อิงกับสถาบันกษัตริย์เพื่อต้องการคานอำนาจควบคุมประเทศแบบเบ็ดเสร็จ ดังนั้นเป้าหมายของนายบวรศักดิ์จึงเป็นการสมคบคิดปล้นประเทศลักพาประชาธิปไตยและความยุติธรรมไปจากประชาชนอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งหากเกิดขึ้นจริงนั้นเชื่อว่าประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศที่ไม่ต้องการระบอบเผด็จการจะออกมาเคลื่อนไหวต่อต้านอย่างแน่นอน
ข้อเสนอของ คุณบวรศักดิ์นะครับ ดูไปแล้วเนี่ยเหมือนหนึ่งเป็นการสถาปนาอำนาจของฝ่ายตุลาการ โดยเฉพาะยิ่งศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ให้เป็นรัฐาธิปัตย์ซึ่งก็เท่ากับเป็นระบอบเผด็จการโดยตุลาการนั่นเอง ซึ่งจะทำเช่นนั้นได้ก็มีอยู่ทางเดียวนะครับก็คือมันก็จะสอดคล้องกับข้อเสนอของกปปส ที่ให้ตั้งสภาประชาชนมีรัฐาธิปัตย์อะไรต่างๆมีทางเดียวก็คือต้องฉีกรัฐธรรมนูญทิ้ง ข้อเสนอของคุณบวรศักดิ์ก็เช่นเดียวกันนะครับจะทำอย่างนั้นได้ ก็ต้องฉีกรัฐธรรมนูญปีห้าสิบนี้ทิ้งไปซะก่อน นะดูประหนึ่งว่ามันมันก็จะสอดคล้องกันนะครับว่าข้อเสนอของกปปสกับข้อเสนอของอาจารย์บวรศักดิ์เนี่ย มีเป้าหมายเพื่อที่จะให้มีการฉีกรัฐธรรมนูญฉบับนี้ทิ้งไป แล้วก็สถาปนาระบอบการเมืองใหม่หรือเปล่า
ขณะที่นายโภคินพลกุลคณะทำงานฝ่ายกฎหมายพรรคเพื่อไทยนั้นเห็นว่าแต่ละองค์กรมีอำนาจหน้าที่ตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดหากศาลรัฐธรรมนูญไม่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญเสียเองโดยที่สังคมไม่ยอมรับว่าจะหาวิธีถ่วงดุลอย่างไร ดังนั้นจึงต้องแก้ไขให้มีการถ่วงดุลอำนาจอย่างเหมาะสมทุกองค์กรต้องอยู่ภายใต้กรอบของรัฐธรรมนูญ ขณะที่นายพุทธิพงษ์พงษ์อเนกกุลนักวิชาการกฎหมายมหาชนเขียนบทความแสดงความเห็นในกรณีดังกล่าวว่านายบวรศักดิ์กำลังอภิปรายไม่ไว้วางใจข้อเขียนหรือตำราของตัวเอง วันนี้นายบวรศักดิ์ระบุว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายผูกพันกับทุกองค์กร แต่ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง กลับระบุว่าหากเกิดปัญหาเรื่องขอบเขตอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญผู้ที่จะมีอำนาจวินิจฉัยเรื่องเขตอำนาจศาลรัฐธรรมนูญคือศาลรัฐธรรมนูญนั่นเองในทางกฎหมาย โดยเห็นว่าหากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคดีอยู่ในเขตอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายจึงถือว่าผูกพันกับทุกองค์กร แต่ในปัจจุบันนั้นศาลรัฐธรรมนูญกลับวินิจฉัยคดีซึ่งไม่ได้อยู่ในเขตอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญ ดังนั้นจึงไม่มีเหตุผลที่คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญจะผูกพันกับทุกองค์กร